สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิว Werewolf by Night กันดีกว่าทุกคนนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตอนพิเศษของ Marvel เนี่ยที่ถือได้ว่าพิเศษสุดๆนะครับผมแบบว่าเรื่องราวนี้คือตอนแรกผมเองเห็นรีวิว100เต็มถูกป่ะเอาจริงๆก็แอบคาดหวังแหละแต่ด้วยความที่ว่าเราเห็นอยู่แล้วแหละว่ามันจะทำเป็นเหมือนแบบย้อนยุคถูกไหมเป็นหนังแบบ30 40 อะไรแบบเนี้ยยุคที่หนัง horror แบบอารมณ์ประมาณเนี้ย horror chill นะมันรุ่งเรืองมากๆเลย ก็จะเป็นเรื่องพวกแบบ monster ปีศาจแฟรงเกนสไตน์แบบแวมไพร์แดคูล่า werewolf อะไรแบบเนี้ยมันรุ่งเรือง เราก็เลยโอเคต้อง expect ไว้หน่อยหนึ่งว่าธีมหนังเนี่ยมันจะเหมือนหนังเก่าๆ ซึ่งหนังเก่าเองอ่ะมันจะมีความค่อยๆเล่าหน่อยแล้วหนังยุคนี้มันจะแบบว่าโอ้โหรีบๆเล่าอย่างเงี้ยถูกไหมแบบโอ้ทุกอย่างมันฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับไปหมดเลย อันนี้เองก่อนดูอ่ะผมต้องแบบ เพื่อที่จะให้ตัวเองดูได้แบบจัดเต็มนะ ปิดมือถือเว้ยแล้วก็ทำการนั่งสมาธิก่อน 5 นาที เพื่อที่ว่าแบบเหมือนให้สมองที่เราแบบเฮ้ยรับอะไรอย่างแบบรวดเร็วมาทั้งวันน่ะมันได้พักก่อนนะครับแล้วก็จะได้พร้อมดูอันนี้รู้สึกว่าสำคัญจริงๆนะเพราะว่าถ้าเราแบบเอ้ยเหมือนทำอะไรในวันมาแล้วก็แบบชีวิตมันเร่งรีบอะคนยุคนี้ถูกปะถ้าเราแบบไปดูเลยอะมันจะรู้สึกว่าแบบเร่งไปหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะผมอะเตรียมตัวมาเยอะๆแบบโอ้คาดหวังไว้เยอะไงเลยเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วก็ดูนะครับผมปรากฏว่ารู้สึกว่า ดีมากแต่ไม่ถึงกับ100เต็มไม่ได้แบบโอ้โห100เต็มเลยอ่ะเพราะด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบ special episode อ่ะมันเป็นแบบ holiday special เป็น Halloween special มันไม่ได้ยาวขนาดนั้นทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะครับผมโดยเนื้อเรื่องหลักๆเนี่ยก็อย่างที่เห็นกันในตัวอย่างนะครับผมก็จะเป็นการล่าอสูรนะครับคือให้นักล่าเนี่ยมารวมตัวกัน คนที่ล่าชนะเนี่ยก็จะได้ Bloodstone ไปนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือจบในเรื่องเลยนะไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องอื่นๆใน MCU นะครับเป็นการเปิดจักรวาล monster ของ MCU สำหรับผมเองเนี่ยฉากต่อสู้อะไรอ่ะอาจจะไม่ได้มีเยอะมาก แต่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็มีฉากหลายๆอย่างเนี่ยที่ดูแล้วรู้สึกถึงหนังยุคเก่าอ่ะรู้สึกถึงหนังแบบ มันแบบ มันคือหนังที่แบบเราเคยดูตอนเด็กๆ มันเคยแบบเหมือนเป็นการ์ตูนแอนิเมชันอะไรแบบนี้ที่เราดูตอนเด็กๆอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่เหมือนหนังยุคนี้ แต่มันมีความแบบเอาเอฟเฟกต์ตะการตาฉากต่อสู้ต่างๆ ที่ใช้เทคนิคของปัจจุบันเนี่ยมาประสานเข้าไปในความโบราณด้วย มันก็จะทำให้เป็นโบราณที่มีความ modern มากกว่านะครับผมไม่ได้แบบว่าโอ้โหทุกอย่างเนี่ยจะแบบบึบเก่าหมดเลย มันก็มีความแบบเอาความใหม่มาใส่ ก็อย่างที่หลายๆคนรีวิวมาก่อนหน้านี้ผมรู้สึกเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันคือการเอาหนังยุคเก่ามาทำใหม่นะครับผมเหมือน remaster แล้วกัน แต่เป็น remaster ที่ทำออกมาในเวอร์ชันเนื้อเรื่องของ Marvel นะครับผมไม่ได้อิงจากเนื้อเรื่องเดิม เอาธีมของความแบบความเก่าเนี่ยมาทำใหม่ ก็ถือได้ว่าทำออกมาเนี่ยได้ดีนะฉากต่อสู้โหดถึงใจนะครับผมด้วยความที่ว่าเป็นขาวดำด้วยแหละเลยทำโหดถึงใจได้นะมันเลยแบบไม่ได้เกินเลยอะไรเท่าไหร่ ถือได้ว่าแบบออกมายอดเยี่ยมนะครับผมสำหรับผมเนี่ยชอบมากๆเลย แต่ไม่ให้เต็มรู้สึกว่ามันสั้นไปแล้วก็บางเนื้อเรื่องเองเนี่ยด้วยความที่เป็นบทแบบมีความบทยุคเก่าอ่ะเนื้อเรื่องมันก็จะตรงๆหน่อยถูกไหมไม่ได้มีความแบบซับซ้อนอะไรเท่าไหร่อ่ะแล้วมันสั้นอ่ะมันก็ต้องรีบเล่า ก็เลยรู้สึกว่า dynamic ของเรื่องอ่ะมี แต่แบบว่า ความซับซ้อนของเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็เข้าใจได้ว่าต้องการทำเลียนแบบหนังยุคเก่านะครับสำหรับผมเองเนี่ยให้อยู่ที่ 8.5 คะแนนนะครับผมหลายๆคนอาจจะให้ 10 หรือให้ 9 เลยอันนี้ไม่ว่ากันนะครับหรือหลายคนอาจจะดูแล้วแบบเอ้ยเบื่อให้น้อยกว่านี้ก็ได้เหมือนกันสำหรับผมเองแนะนำถ้าจะดูเนี่ยควรทำสมองให้โล่งก่อน ไม่ใช่ว่าแบบ expect ว่ามันจะแบบโอ้ทุกอย่างมาเร็วปั๊บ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 เลย มันคือการเอาหนังยุคเก่ามาทำใหม่ด้วยเอฟเฟกต์ยุคใหม่อะเพราะฉะนั้นเอง ต้องค่อยๆดู แล้วก็เนื้อเรื่องตรงนี้เองเนี่ยมีการเปิดไปถึงจักรวาลใหม่ในจักรวาลมาเวลอยู่แล้วถูกไหมอย่างที่เคยทำคลิปไปนั่นก็คือการเปิดจักรวาล monster นะครับก็ถือได้ว่าก็เป็นเนื้อเรื่องสำคัญในมาเวลเนื้อเรื่องหนึ่งแล้วกันนะเป็นเหมือนจุดเปิดของจักรวาล monster ก็แล้วกัน แล้วก็มีการอธิบายเหตุผลด้วยว่าทำไมเราไม่เห็น monster มาก่อนหน้านี้เลย แล้วทำไมต่อจากนี้เนี่ยเราจะเห็น monster ออกมาในจักรวาลมาเวลเยอะขึ้น ตรงนี้เองก็จะมีอธิบายอยู่ในนี้ด้วยนะครับเพื่อทำให้มันแบบสมเหตุสมผลเนี่ยไม่ใช่จู่ๆจะแบบโผล่มาก็โผล่มาเลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมเกี่ยวกับการรีวิว Werewolf by Night Halloween Special ของ Marvel ที่เป็น Halloween Special อันแรกในเวอร์ชันของแบบจอภาพยนตร์เนาะที่โผล่มาใน Disney Plus นะครับผมเดี๋ยวคงรอดูอันหน้านะครับว่าในปีหน้าเนี่ยจะมีอะไรมาให้เราดูบอกกันเลยว่าเจ๋งอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ทำไม่ผิดหวังเลย 8.5 เต็ม 10 นะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างให้กี่คะแนนลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย วันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ